สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเรื่อง วรรณกรรมพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันนะคะ วรรณกรรมพื้นบ้าน วรรณกรรมพื้นบ้านหมายถึง วรรณกรรมที่ถ่ายทอดอยู่ในวิถีชีวิตของชาวบ้าน โดยครอบคลุมวรรณกรรมที่ถ่ายทอด โดยวิธีการบอกเล่า และที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร แบ่งออกเป็น หนึ่ง นิทานพื้นบ้าน นิทานพื้นบ้านหมายถึง นิทานที่เป็นวรรณกรรมมุขปาฐะ ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เพื่อความสนุกสนานเบิกบานใจ ผ่อนคลายความตึงเครียด มักเป็นเรื่องจากจินตนาการ แสดงความเชื่อของชาวบ้าน และมีการแต่งแต้มเรื่องราวตามจินตนาการของผู้เล่าค่ะ ตัวอย่างนิทานพื้นบ้านคือ ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ค่ะ สอง ตำนานพื้นบ้าน ตำนานพื้นบ้านหมายถึง เรื่องเล่าที่เล่าสืบต่อกันมาเป็นเวลานาน จนหาต้นตอไม่ได้ และมีเนื้อหาเพื่ออธิบายที่มาของสิ่งต่างๆ หรือสถานที่ต่างๆ ลักษณะการเล่าเรื่อง เพื่อตอบคำถามที่คนไม่สามารถเข้าใจได้ พอมนุษย์มีปัญญา ย่อมต้องการรู้ และต้องการคำอธิบายเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัว จึงเป็นส่วนทำให้ตำนานเกิดขึ้นค่ะ ตัวอย่างตำนานพื้นบ้านคือ ตำนานท้าวผาแดงนางไอ่ค่ะ สาม สำนวนภาษิต สำนวนภาษิตหมายถึง คำพูดหรือคำกล่าว ที่สืบทอดกันมา มักมีสัมผัสคล้องจองกัน เช่น โวหาร คำคม คำพังเพย คำขวัญ คำอุปมาอุปไมย คติพจน์ คำสบถสาบาน คำสาปแช่ง คำชม คำคะนอง ตัวอย่างสำนวนภาษิตคือ แก้วบ่ผัดสามปีเป็นแฮ พี่น้องบ่แวสามปีเป็นเพิ่น หมายถึงแก้วไม่ล้างไม่ขัดถูสามปีเป็นแร่ พี่น้องไม่แวะเยี่ยมสามปีจะเป็นอื่นไป สี่ ปริศนาคำทาย ปริศนาคำทายหมายถึง ปัญหาหรือคำถาม ซึ่งผู้ถามอาจจะถามตรงๆ ภาษาที่ใช้นั้นเป็นภาษาสั้นๆ ง่ายๆ กระชับความ แต่ยากต่อการตีความในตัวปริศนาอยู่บ้าง ส่วนคำตอบมักจะเป็นสิ่งที่พบเห็นในชีวิตประจำวันในสมัยนั้นๆค่ะ ตัวอย่างปริศนาคำทาย ผักอิหยังเกิดก่อนหมู่ คำตอบคือ ผักกะโดนค่ะ การจำแนกวรรณกรรมพื้นบ้าน วรรณกรรมพื้นบ้านจำแนกตามวิธีการบันทึกได้สองประเภทคือ หนึ่ง วรรณคดีมุขปาฐะ วรรณคดีมุขปาฐะหมายถึง วรรณคดีที่เล่ากันมาปากต่อปาก ไม่ได้มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น เพลงพื้นบ้าน นิทานพื้นบ้าน บทร้องเล่น สอง วรรณกรรมลายลักษณ์อักษร วรรณกรรมลายลักษณ์อักษร หมายถึง วรรณกรรมที่บันทึกไว้เป็นหนังสือ อาจเป็นตัวจารึก ตัวเขียน ตัวพิมพ์ เช่น บันทึกลงสมุดไทย ใบลาน หรือหนังสือในปัจจุบันค่ะ ลักษณะของวรรณกรรมพื้นบ้าน หนึ่ง เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา คือเป็นการเล่าสืบต่อกันมาจากปากต่อปาก และแพร่หลายกันอยู่ในกลุ่มชนท้องถิ่น สอง เป็นแหล่งข้อมูลที่บันทึกข้อมูลด้านขนบธรรมเนียมประเพณีของกลุ่มชนท้องถิ่น อันเป็นแบบฉบับให้คนยุคต่อมาเชื่อถือและได้ปฏิบัติตาม สาม มักไม่ปรากฏชื่อผู้แต่ง เพราะเป็นเรื่องที่บอกเล่าสืบต่อกันมาจากปากต่อปาก สี่ ใช้ภาษาท้องถิ่น ลักษณะถ้อยคำเป็นคำง่ายๆ สื่อความหมายตรงไปตรงมา ห้า สะท้อนความต้องการของกลุ่มชนในท้องถิ่นค่ะ วรรณกรรมพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วรรณกรรมพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นิยมใช้เนื้อหาเป็นเกณฑ์ โดยแบ่งเป็นห้าประเภทได้แก่ หนึ่ง วรรณกรรมพุทธศาสนา คือ วรรณกรรมที่พระภิกษุนำมาเทศน์ เช่น รำมหาชาติ มาลัยหมื่นมาลัยแสน สอง วรรณกรรมประวัติศาสตร์ วรรณกรรมประเภทนี้มีจำนวนน้อยกว่าวรรณกรรมพุทธศาสนา ตัวอย่างเช่น มหากาพย์ พงศาวดารจำปาสัก สาม วรรณกรรมนิทานภาคอีสาน มีวรรณกรรมนิทานเป็นจำนวนมาก นิยมนำมาอ่านให้ฟังในงานเฮือนดี หรือนำมาเทศน์ในระหว่างเข้าพรรษาที่เรียกว่า เทศน์ไตรมาส นอกจากนี้ หมอลำยังนิยมนำวรรณกรรมนิทานมาขับรำในการแสดงที่เรียกว่า รำเรื่องหรือรำพื้น ตัวอย่างวรรณกรรมนิทานที่สำคัญและได้รับความนิยมคือ จำปาสีต้น สี่ วรรณกรรมคำสอน วรรณกรรมรูปแบบนี้มีเนื้อหาสอนใจในแนวทางดำเนินชีวิตในครอบครัวและสังคม โดยยึดคติธรรมในศาสนาและจารีตท้องถิ่น ตัวอย่างเช่น กาบปู่สอนหลาน กาบหลานสอนปู่ ฮีตสิบสองคองสิบสี่ค่ะ ห้า วรรณกรรมเบ็ดเตล็ด วรรณกรรมรูปแบบนี้ ได้แก่ วรรณกรรมที่ใช้ในพิธีต่างๆ เช่น บทสู่ขวัญ กาบเซิงบั้งไฟ วรรณกรรมที่ใช้เกี้ยวพาราสีนี้เรียกว่า ผญา ตัวอย่างผญา คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มเป็นพญา อย่าได้ลืมคนทุกข์ผู้ขี่ควายขอนกล้า คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มสัปทน อย่าได้ลืมคนจนผู้แห่นำตีนช้าง แปลว่า ถ้าได้ดิบได้ดี หรือได้เป็นใหญ่แล้ว ก็อย่าลืมผู้คนรอบข้างค่ะ ตัวอย่างวรรณกรรมนิทาน ตำนานท้าวผาแดงนางไอ่ นางไอ่เป็นธิดาของพญาขอม ผู้ครองเมืองชะทีตา นางไอ่เป็นสตรีที่มีสิริโฉมงดงาม เป็นที่เลื่องลือในนครต่างๆ ทั้งโลกมนุษย์และบาดาล มีชายหนุ่มหมายปองที่จะอภิเษกกับนางมากมาย ในจำนวนผู้ที่มาหลงรักนางไอ่ มีท้าวผาแดงและท้าวพังคี โอรสสุทโธนาค เจ้าผู้ครองนครบาดาล ท้าวทั้งสองต่างเคยมีความผูกพันกับนางไอ่มาตั้งแต่อดีตชาติ จึงต่างช่วงชิงที่จะได้เคียงคู่กับนาง แต่ก็พลาดหวัง จึงมิได้อภิเษกทั้งคู่ เพราะแข่งขันบั้งไฟแพ้ ท้าวพังคีนาคไม่ยอมลดละ แปลงกายเป็นกระรอกเผือกคอยติดตามนางไอ่ สุดท้ายถูกฆ่าตาย พญานาคผู้เป็นพ่อจึงขึ้นมาถลุมเมืองล่มไป กลายเป็นหนองน้ำใหญ่คือหนองหาน ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเรื่องวรรณกรรมพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ